เก็บตรงนี้นะทุกคนไป ทุกคนพามาดูดงกระเทียมนะคะกระเทียมกำลังขึ้น ไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางลงกระเทียม กำลังจะไปหา <laughs> โอ้ยกระเทียมกำลังขึ้น เดินไปหาเดินไปหากำลังจะเดินไปหา ไหนไปทางไหน
ข้างบนหมดหนูขี้เกียจขึ้น
อ๋อก็ไปข้างบนกันหมดเหรอ
จ้า
อ๋อมากันกี่คนคะ
มากันห้าคน
โอ้เขาทิ้งทิ้งไว้ในป่ากระเทียมคนเดียว
ฮะ
ทิ้งไว้ที่ดงกระเทียมคนเดียว
โอ้กินปลา
โอ้ป่าข้างบนเยอะน่ะ
ข้างบนเยอะค่ะ
ไม่ขึ้นไม่
เกียจขึ้นไปข้างบน
เออไม่ไปข้างบนน่ะ
ดู แลพาข้าวนู่น
เออไม่ได้เอาไม่ได้เอารองเท้านี่มา อุ้ยดงกระเทียมอุ้ยขึ้นเยอะแล้ว
อันนี้ขึ้นเยอะแล้วค่ะ
อุ้ยมาจากไหนกันคะเนี่ย
มาจากออสโล
โอ้ย อุ้ยนี่เป็นป่าขึ้นเยอะเลยนี่
ตรงนี้ข้างบนเยอะเลยพี่หนูขี้เกียจขึ้นไปดูดูพาข้าวนู่นน่ะพาข้าวหนูอยู่นู่นน่ะ
ปะ เหรอ
พาข้าวพวกหนูอยู่นู่นน่ะหนูก็เลย
อ๋อ โอ้ย
อยู่ดูพาข้าว
โอ้ยงามเออเหรอ โอ้ยมากันห้าคน
จ้า
รถคันนั้นน่ะนะ
จ้า
เออ
พากันมากินข้าวป่า
อ๋อเออกินข้าวป่าเนี่ยอร่อยนะ
ใช่นู่นน่ะไปกินข้าวด้วยกันเขายังกินกันไม่เสร็จเลยเขาไปเก็บกระเทียมกันก่อน
จ้ะ เออเนาะ
ก็เลยดูพาข้าวอยู่หนูก็เลยไม่ไปขึ้นไปกับเขา
โอ้โอ้มาจากออสโลเลยนะ
ใช่
โอ้ยมาไกลไกลกว่าเราอีกเนาะ อายุเท่าไหร่ไม่เรียกเราพี่อ่ะ
<laughs> ฮะ
อายุตัวเองเท่าไหร่ไม่เรียกเราพี่
สี่สิบหกค่ะ
อ๋อเป็นน้องอยู่หรอกเพราะว่าเราหกสิบกว่าแล้ว
จ้า หัวงอกเฉยๆยังไม่แก่
<laughs> ไม่เห็นผมขาวเหมือนกันไงต้องถามก่อนไม่ใช่มาเรียกเราพี่
ไม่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  หัวงอกเฉยๆงอกก่อนแก่
<laughs> อ๋อใช่ใช่ ใช่ผมเส้นใหญ่มันจะงอกงี้แหละ
ค่ะ
ไปขึ้นบางบนดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ไปดูไปดูข้างบน
หนูก็ดูพาข้าวอยู่นี่แหละ
นะเออเพราะว่าข้างบนมันเยอะนะ
เขาคนเยอะเขาไม่เก็บเขาอายคนเขาแบบ
อ๋อเออใช่ใช่
เขาไม่อายแล้ว
เออโอ้ยไม่ได้เอารองเท้ามาเดี๋ยวขึ้นข้างบนดีกว่า
ไปเลยค่ะ
โอ้ยดงกระเทียมเพื่อนๆทุกคนเนี่ยโอ้
คนเยอะอยู่เขาขาดมาป่าไง
ย ใช่ใช่ โอ้เหรอโอ้ยครั้งที่สองแล้วนี่ โอ้ยเยอะเลยโอ้นี่ตะกร้าอาหารก็นี่ ตะกร้าเศษกระเทียม เยอะเลยค่ะทุกคนทุกคนนี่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  ให้ดูนะคะป่ากระเทียมไปขึ้นไปข้างบนอันนี้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งถนนเนี่ยค่ะเดี๋ยวข้ามไปค่ะข้ามไปด้วยกัน นี่ค่ะเพื่อนๆดงกระเทียม แต่ว่าไม่เป็นจะ เดินเข้าไปข้างในนะคะ ดงกระเทียมกำลังขึ้น เนี่ย หนาตึ๊บเลยนะ หนาเต็มดินเลย แต่เพียงแต่ว่า มันยังไม่โต เวลาโตนะคะคุมพื้นที่หมดเลย ไป เดินไปไปเรื่อยๆหาดงมัน นู่น อยู่ข้างในเนี่ย หากระเทียมกัน เก็บกระเทียม ทุกคนนี่ก็ดงกระเทียมนะคะ ดงกระเทียมค่ะหนาตึ๊บเลย มันยาวแล้ว ถ้าเกิดว่ามันยาวกว่านี้นะคะ โหเนี่ย โหมันหนาจริงๆเลยนะ อ่ะแม่เพ็ญก็ ไปตามนี้หนามากๆเลย เดี๋ยวจะขอตัดสักหน่อย นี่ดงกระเทียมนะคะเนี่ย กว้างมากเลย ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมก่อนนะคะ ในป่า เข้าไปข้างในนู้นนะคะ กำลังขึ้นเขียวขจี ดูที่พื้นเขียวๆน่ะดงกระเทียมทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย ถ่ายชมก่อนไปถึงนู่นเลยอ่ะนู่นน่ะ ป่าใหญ่มากเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะขอเก็บตรงนี้ดีกว่า เนี่ยเก็บตรงนี้ เก็บตรงนี้นะทุกคนไป ลุ้นๆนะคะ ลุ้นๆแม่เพ็ญ เดี๋ยวขอเก็บสักหน่อยเอ้า แม่เพ็ญก็นั่ง โหถ้าไม่เหยียบก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันเยอะมากเลย เดี๋ยวขอเก็บสักหน่อย วางตะกร้าบนเนี้ย ป่ากระเทียมนะเพื่อนๆทุกคน เนี่ยมันมองไม่เห็นเนี่ยป่ากระเทียมทั้งเลยเนี่ย เนี่ย ตัวนี้มันมองไม่เห็นนะ ก็ขาว ถุงใหญ่ๆมาใส่เลย โหเยอะมากเลย ออกดอกได้ด้วย หืม ยาวละยาวละ หนาตึ๊บเลยเห็นไหมคะ โห เยอะมากเลย หันกล้องมาทางนี้